กัสสุสวัสด,ดีสวัสดีครับพี่น้องทุกทุกทนทุกคนนอนในขนาดนี้ข้าพเจ้าเองก็เดินทางมาไกลแต่จากบ้านประมาณสีไม้หาไม้พุนแหละมันไกลเอลีมาหมบานแห่นี้พี่น้องบ้านทุกบ้านยากพี่น้องเข้าอยู่ตามลงตามปลาหาเลี้ยงสีบมาตังดนพี่น้องเลย มอกกวยกระดังผู้ฝ่ายใครเข้าเลี้ยงแบแเลียงมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเลยเขาอยู่มาตั้งห้ายปีประมาณสิบกว่าปีนี่แหละอันนี้เคือแบบ้านดึกหลับขนาดจากเมืองนองพี่น้องเลยเขาอยู่ไกลจากเมืองนองกับพ่อแมสิบกว่าลักผู้เละ านะหาหกเจด็ดท้งมัดมันเจ็ดครอบครัวนะพี่น้องนะอ่ะเขาอยู่ลร้คนลร้เขาใหญ่บ้านเมื่อบ้านมาแล้วพี่นอ้อยโอ้เบมูเจ้าหลายเนาะไปแล้วไปอยู่ป่าแล้ว